สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาพูดกันถึงเรื่องราวของสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันต่อดีกว่า วันนี้เองเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่าณตอนนี้เนี่ยก่อนที่อิหร่านนั้นจะเริ่มโจมตีอิสราเอลใครอยู่ข้างใครกันบ้างครับเรามาย้อนความกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น นับตั้งแต่ฮามาสเนี่ยได้ทำการโจมตีอิสราเอล อิสราเอลเองเนี่ยก็ได้เปิดปฏิบัติการในการที่จะกวาดล้างฮามาสออกจากฉนวนกาซานั่นเอง และในการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้คนบริสุทธิ์เนี่ยต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ไปด้วยถูกไหมนะครับ เมื่อเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นนะครับผมนานาชาติอาหรับที่ไม่ถูกกับอิสราเอลที่เป็นชาติยิวอยู่แล้ว ก็ออกมาประณามการกระทำของอิสราเอลที่ได้ทำต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและได้มีการต่อสู้ปะทุรุนแรงขึ้นณบริเวณชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ติดกับเลบานอนครับบริเวณเลบานอนเองเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลเลาะห์เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจสุดๆของอิสราเอลเลยก็ต่อสู้กันมาเรื่อยๆต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมกลุ่มของฮูตีที่เป็นพวกกับอิหร่านเนี่ยก็ได้โจมตีมาจากทางเยเมนโจมตีมาใส่อิสราเอลนะครับผมและเหตุการณ์เนี่ยมันก็ลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆจนมีเหตุการณ์หลักได้เกิดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือการที่อิสราเอลนั้นได้ไปลอบสังหารหนึ่งในผู้นำฮามาสกลางกรุงเตหะรานที่ประเทศอิหร่านเลยก็เลยทำให้ณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์มันดุเดือดแบบเดือดปุดๆเลยนะครับอิหร่านนั้นก็ประกาศว่าจะทำให้อิสราเอลต้องชดใช้อย่างแน่นอนและจะเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงเป็นอย่างมากซึ่งก่อนที่จะโจมตีนะตอนนี้เองเนี่ยนานาประเทศเขาก็ได้เลือกข้างกันนั่นเองนะครับโดยทางฝั่งของข้างอิสราเอลมีใครกันบ้างอิสราเอลเองเนี่ยนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วมีพี่ใหญ่แบ็คดีคุ้มกลาหัวอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเองอเมริกาเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยสกัดขีปนาวุธที่ยิงมาจากอิหร่านอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฐานทหารของอเมริกาที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางอยู่แล้วหรือว่ากองเรือรบที่ส่งมาเพิ่มนะครับผมนะตอนนี้เองเนี่ยอเมริกาส่งเรือรบมาเยอะมากๆรวมๆกันแล้วเนี่ยก็มากกว่าสิบลำเลยเลยครับผมในการที่จะมาช่วยป้องกันอิสราเอลนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมซาอุนั้นก็น่าจะอยู่ข้างเดียวกับทางฝั่งของอิสราเอลด้วยอย่างแน่นอนครับโดยซาอุเองเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าพวกเขานั้นจะเข้ามาช่วยในการสกัดขีปนาวุธแต่ดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่าทีที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงว่าซาอุนั้นจะเข้ามาช่วยอย่างแน่นอนโดยซาอุเองเนี่ยก็ได้ประกาศนะครับผมว่าจะไม่อนุญาตให้ใครเนี่ยล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของตัวเองเพื่อเป็นการปกป้องประเทศซาอุดิอาระเบียแต่นานาชาติก็รู้นะครับผมว่าเนี่ยคือการเลือกข้างว่าพวกเขานั้นเลือกที่จะอยู่กับฝั่งของอิสราเอลแต่ในขณะเดียวกันนี้เองนะครับผมได้มีเหตุการณ์พลิกล็อกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้อียิปต์แล้วก็ทางฝั่งของจอร์แดนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีท่าทีในการเข้าช่วยเหลืออิสราเอลในการที่จะสกัดกั้นขีปนาวุธของอิหร่าน แต่หลังจากที่อิหร่านประกาศโจมตีและได้ทำการติดต่อทางการทูตไปคุยไปเจรจากับจอร์แดนและอียิปต์นะครับผมกลายเป็นว่าณตอนนี้เองเนี่ยอียิปต์เองประกาศแล้วนะครับว่าพวกเขานั้นจะไม่ช่วยในการยิงขีปนาวุธที่อิหร่านนั้นยิงมาใส่อิสราเอลรวมไปถึงจอร์แดนเองนะครับผมก็บอกว่าพวกเขานั้นจะไม่ให้อิสราเอลนั้นใช้น่านฟ้าของพวกเขานั่นเองนะครับผมก็คือไม่ยอมให้อิสราเอลนั้นมาสกัดกั้นขีปนาวุธนะครับผมแต่ถามว่าสองประเทศนี้เนี่ยอย่างอียิปต์และจอร์แดนนั้นจะเข้ามาร่วมในการต่อสู้ด้วยไหมก็คงจะไม่นะครับผมก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆไปแต่ประเทศที่อยู่ข้างอิหร่านที่น่าจะร่วมมาต่อสู้ด้วยเนี่ยนะครับผมก็ดูจะมีทางฝั่งของกลุ่มติดอาวุธในอิรักในซีเรียแล้วก็รวมไปถึงในเลบานอนที่มีเฮสบอลเลาะห์เป็นตัวยักษ์เลยตัวเป้งเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มฮูตีเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะรวมกันประมาณนี้นะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของตุรกีนะครับผมก็ออกมาประกาศต่อว่าอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับผมและได้ขู่ด้วยว่าพร้อมจะส่งกำลังเข้าไปอิสราเอลนะครับแต่ตรงนี้คาดว่าน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับผมล่าสุดนี้เองเนี่ยตัวของทายิปเออร์โดอันประธานาธิบดีของตุรกีก็ได้กล่าวหาตัวของเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลว่าเป็นฮิตเลอร์ในยุคปัจจุบันด้วยนั่นก็เท่ากับว่าตุรกีนั้นแม้ว่าจะอยู่ในนาโต้นะครับผมแต่พวกเขานั้นก็เลือกข้างอย่างชัดเจนแล้วนั่นเองว่าพวกเขานั้นจะอยู่ข้างไหนนะครับและนี่ก็คือสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผมก็คือทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยดูจะมีพวกแน่ๆเลยแหละก็คืออเมริกาอย่างแน่นอนซาอุเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากๆอาจจะไม่ได้เท่าอเมริกาก็อาจจะเอียงๆมาทางฝั่งอิสราเอลค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นศัตรูกับซาอุเหมือนกันในขณะที่อิหร่านเนี่ยมีพวกเป็นซีเรียเลบานอนอิรักแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มฮูตีในเยเมนด้วยนั่นเองนะครับผมที่จะมาช่วยพวกเขาแน่ๆในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยทางฝั่งของอียิปต์และจอร์แดนก็น่าจะอยู่เงียบๆนะครับผมใครจะตีอะไรก็ตีกันไปกูไม่เกี่ยวด้วยแต่สองประเทศนี้เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาต่อว่าแล้วก็ด่าทอทางฝั่งของอิสราเอลด้วยเหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะเข้ามาร่วมในการรบตรงนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ดูจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับและทางฝั่งของอิหร่านเองเนี่ยก็ยังได้รับความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์จากทางฝั่งของรัสเซียด้วยนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของอิหร่านเองเนี่ยก็มีข่าวว่าได้รูปดาวเทียมเนี่ยจากจีนมาทุกวันเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอดูแหล่งข่าวกันอีกทียังไงนี่ก็เป็นสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสงครามนั้นจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงกับผมขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ